วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนสำหรับ เอ่อ เดือนนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเดือนของประเพณีและวันสำคัญของไทยเรานั่นเอง ก็คือประเพณีลอยกระทงนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอที่แล้วที่คุณครูให้นักเรียนชม คลิปวิดีโอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาวันลอยกระทงนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะสอนในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของไทยก็คือวันลอยกระทงแต่คุณครูจะสอนในรูปแบบของการสรุปกิจกรรมนะคะประวัติความเป็นมาและวัสดุอุปกรณ์ที่ ประดิษฐ์ในกระทงนะคะเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าในปีนี้ วันลอยกระทงจะตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ตรงกับวันศุกร์ที่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะก็จะเป็นวันลอยกระทงแต่ในปีนี้คุณครูไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลจะมี การประกาศนะคะการจัดกิจกรรมวันลอยกระทงได้ประมาณไหนเนื่องจากว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะคะยังมีการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะคะยังยังเยอะอยู่แต่ทีเนี้ยคุณครูก็เลย ทางโรงเรียนของเราไม่สามารถที่จะเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติคุณครูก็เลยจัดในรูปแบบของการทำคลิปวิดีโอให้ความรู้นะคะบูรณาการกับกิจกรรมนะคะ วันลอยกระทงนั่นเองนะคะ กิจกรรมวันลอยกระทงเนี่ยนะคะที่คุณครูสอนนักเรียนไปในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เออคุณครูในคลิปที่แล้วเนี่ยคุณครูจะสอนเรื่องของประวัติความเป็นมาใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้คุณครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาประดิษฐ์กระทงนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาในในการประดิษฐ์กระทงจะต้องเน้นเรื่องของวัสดุวัส วัสดุที่เป็น ธรรมชาตินะคะเพราะว่า ถ้าเราทำจากธรรมชาติเนี่ยมันก็จะย่อยสลายได้ง่ายใช่ไหมคะจะทำให้น้ำเนี่ยไม่เน่าเสียเป็นการอนุรักษ์น้ำด้วยอ่ะอย่างแรกที่เขานิยมนำมาจากวัสดุจากธรรมชาติก็คือใบตองเด็กๆรู้จักใบตองใช่ไหมคะใบตองหรือใบกล้วยนี่แหละค่ะใบตองเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะนอกจากนำมาประดิษฐ์กระทงแล้วนะคะใบตองยังสามารถนำมา ห่อเป็นอาหารหรือใส่อาหารแทนกล่องโฟมหรือถุงพลาสติกได้เด็กๆเห็นไหมคะว่า เด็กๆรู้จักขนมอะไรบ้างที่ทำจากใบตอง ข้าวต้มมัดทำจากใบตองไหมคะอ่าข้าวต้มมัดก็ทำจากใบตองนะคะหรือจะทำเป็นกระทงที่ใส่เป็นพวกขนมขนมหวานก็ได้นะคะทีนี้นอกจากใบตองนะคะนำมาประดิษฐ์กระทงแล้วนะคะต่อไปก็คือหยวกกล้วยนะคะหยวกกล้วยเนี่ยก็คือลำต้นของกล้วยนั่นเองนะคะใบตองกับหยวกกล้วยเนี่ยนะคะ ต้นเดียวกันนะคะอันนี้คือใบอันนี้คือลำต้นของหยวกกล้วยนะคะเขาก็จะหั่นมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ กลมๆนะคะอันเนี้ยลอยลอยน้ำได้ดีนะคะเวลาเราวางไปในน้ำเนี่ยนะมันก็จะลอยมันจะไม่จมเพราะมันจะมีน้ำหนักเบาเมื่ออยู่ในน้ำนะคะหยวกกล้วยก็มาจาก ต้นกล้วยนี่เองต่อไป ดอกไม้ดอกไม้ที่นิยมกันก็เป็นดอกไม้ที่มาจากธรรมชาติเราไม่นำเป็นดอกไม้กระดาษหรือดอกไม้เป็นวัสดุที่ทำมาจาก การแปรรูปอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ธรรมชาตินะคะอาจจะเป็นดอก ดอกบัว ดอกมะลิดอกกุหลาบดอกดาวเรืองหรือดอกอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความต้องการของ คนที่จะประดิษฐ์กระทงนะคะซึ่งดอกอะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่ในกระทงก็สวยงามทั้งนั้นนะคะต่อไปค่ะเทียนนะคะที่จะใส่ในกระทง แล้วก็ธูปนะคะ ทั้งสี่อย่างนี้ทั้งห้าอย่างนี้นะคะถ้าเรานำมาประดิษฐ์กระทงเนี่ยถือว่า เป็นกระทงที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะที่จะนำมาประดิษฐ์ให้กระทงสวยงามทีนี้ส่วนประกอบของเมื่อตะกี้ก็จะออกมาเป็นรูปร่างที่เป็นกระทงตามรูปแบบที่คนประดิษฐ์ต้องการมีทั้ง ธูปเทียนนะคะดอกไม้ใบตองแล้วก็หยวกกล้วยนะคะก็จะประดิษฐ์เป็นกระทงที่สำเร็จรูปนะคะที่มีลักษณะรูปทรงต่างๆสวยงามนะคะ อ่าต่อไปค่ะ กิจกรรมวันลอยกระทงนะคะกิจกรรมที่ทำกันหรือนิยมกันนะคะในการจัดในวันลอยกระทงก็จะมีการประดิษฐ์กระทงนะคะอันนี้ลักษณะของการประดิษฐ์กระทงก็เอา ใบตองหรือใบกล้วยนี่แหละค่ะมามาเป็นมาจัดเป็นกลีบแล้วก็สีขาวที่เด็กๆเห็นนี้ก็คือหยวกกล้วยรองเป็นฐานนะคะอันนี้คือกระทงที่สำเร็จรูปแล้วนะคะที่ออกมาในรูปร่างหน้าตาสวยงามในรูปแบบต่างๆนะคะมีการประดิษฐ์กระทงมีการประกวดกระทงสวยงามนะคะ ประเภทของกระทงนะคะนอกจากจะมาจากวัสดุวัสดุที่มาจากธรรมชาติแล้วนะคะอาจจะมาจาก การทำการประดิษฐ์มาจากขนมปังนะคะเพราะว่าขนมปังเนี่ยเมื่อเอาไปลอยน้ำ จะเป็นยังไงคะเหมือนกับการได้บุญด้วยเพราะว่า ถ้าเราไปลอยขนมปังในแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นอาหารของ ของสัตว์นะคะของปลาของเต่านะคะที่อยู่ในน้ำนะคะและมันก็ย่อยสลายได้เร็วนะคะ กะลามะพร้าวกะลามะพร้าวเด็กๆเคยกินมะพร้าวใช่ไหมคะเนื้อมะพร้าวอ่าเด็กๆเคยทานเนื้อมะพร้าวนะคะ กะลามะพร้าวเนี่ยนะคะก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นกระทงได้เพราะว่ามีน้ำหนักเบาเวลาลอยในน้ำเวลาเราไปวางในน้ำก็จะลอยนะคะ อ่านี่คือกระทงที่มาจากใบตองนะคะใบตองหยวกกล้วยดอกไม้นะคะที่คุณครูให้ดูตั้งแต่ฟิล์มอ่ารอบมาอ่าใบใบที่หนึ่งแล้วนะคะหน้าที่หนึ่งแล้วทีนี้อันนี้ก็ เป็นอะไรคะ ประดิษฐ์มาจากดอกบัวก็ทำได้นะคะแต่ไม่ว่าจะประดิษฐ์มาจากอะไรก็ลืมอะไรคะธูปเทียนไม่ได้ดอกไม้ไม่ได้อันนี้ มาจากอะไรคะเด็กๆทราบไหมว่าผักและผลไม้สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นกระทงสวยงามได้นะคะทั้งหมดนี้นะคะเป็นวัสดุ ที่ย่อยสลายได้ง่ายนะคะและก็มาจากธรรมชาตินะคะที่เขารณรงค์ให้ ทุกคนเวลา ถึงวันลอยกระทงเนี่ยให้ประดิษฐ์มาจากวัสดุธรรมชาติหรือมาจากมาทำมาจากขนมปังนะคะ อ่าอันนี้ เป็นกระทงอ่าถ้าประดิษฐ์มาจากดอกบัวนี่คือลักษณะหน้าตาก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะดอกบัวที่สวยงามแค่วางดอกบัวเป็นฐานปักดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปนะคะใบตองก็จะมีลักษณะแบบนี้กระทงดอกไม้ก็สามารถที่จะทำได้ กระทงผักและผลไม้ก็ทำได้นี่คือความหลากหลายของกระทงที่มาจากวัสดุที่มาจากธรรมชาติย่อยสลายได้ง่ายนะคะ อ่าต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือ อาจจะทำมาจาก ขนมปังที่คุณครูบอกเป็นรูปร่างรูปร่างหน้าตาเป็นสัตว์เป็นเต่าเป็นลูกเป็ดอันนี้เด็กๆเขาจะชอบนะคะอ่าเวลาไปซื้อกระทงแบบนี้ก็จะได้เป็นอาหารของปลาของเต่าที่อยู่ในน้ำนะคะเป็นอาหารของสัตว์หรือกระทงเป็นโคนไอศครีมนะคะก็สามารถที่จะทำได้ กระทงกะลามะพร้าวที่คุณครูให้ดูเมื่อตะกี้นะคะหรือกระทง อาหารปลาก็เป็นพวกขนมปังพวกอะไรอย่างนี้แหละค่ะนะคะ ปลาก็จะชอบเราก็ได้บุญไปด้วยนะคะ ทำได้สองแบบมาจากวัสดุที่มาจากธรรมชาติย่อยสลายได้ง่ายกับมาจากขนมปังนะคะ อ่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ คุณนักเรียนชมคลิปวิดีโอของคุณครูมาสองคลิปแล้วนะคะ คุณครูอยากมีคำถามท้ายบทที่อยากจะให้นักเรียนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆบอกกิจกรรมที่ทำกันในวันลอยกระทงมาคนละหนึ่งอย่างนะคะ กิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆทำกันในวันลอยกระทงนะคะ ถ้าเด็กๆนึกภาพของปี หกสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ได้หรือยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมให้นักเรียนย้อนไปดูในภาพกิจกรรม ตอนเราจัดกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ที่เราจัดกิจกรรมกันที่โรงเรียนนะคะ เรามีการประดิษฐ์กระทงนะคะ แล้วก็มีการประกวดหนูน้อยนพมาศใช่ไหมคะ ในวันในวันลอยกระทงนะคะ มีการ จัดกิจกรรมการร้องรำนะคะ เพื่อความบันเทิงและการแต่งกายในชุดไทยที่สวยงามนะคะ นี่คือแล้วก็มีการประดิษฐ์กระทงใช่ไหมคะ เราประดิษฐ์กระทงไปไหน เราประดิษฐ์กระทงไป ร่วมกิจกรรมในตอนค่ำคืนหรือไม่หรือเราประดิษฐ์กระทงเพื่อถวายวัดนะคะ อันนี้แต่โรงเรียนของเราในปี หกสาม เนี่ยเราประดิษฐ์กระทงเพื่อไปถวายที่วัดนะคะ ให้วัดก็นำไปจำหน่ายเพื่อได้ เอ่อเงินมานะคะ ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟถือว่าเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมและก็ได้บุญ นี่คือเป็นภาพกิจกรรมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ประดิษฐ์กระทงนะคะ ก่อนที่จะไปถวายวัดก็เอามาลองทดลองดูว่ากระทงที่เด็กๆประดิษฐ์นั้น มันจะจมหรือมันจะลอย มันจะเอาไปใช้ประโยชน์ในวันลอยกระทงได้ไหมนะคะ และนอกจากนั้นเมื่อเราเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดแล้วนะคะ เด็กๆในตอนค่ำคืนเด็กๆก็ไปร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองนะคะอ่าอันนี้เป็นภาพ วันลอยกระทงนะคะของสุโขทัย มีการทุกๆปีตามที่ประวัติการเล่าที่คุณครูเล่าให้นักเรียน ฟังประวัติความเป็นมาในคลิปวิดีโอที่แรกนะคะ กิจกรรมวันลอยกระทงส่วนมากนิยมจัดกันก็คือ เป็นการแสดงการแสดงที่หลากหลายที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องการรักษาประเพณีและวัฒนธรรม การประกวดนางนพมาศก็ มีการจัดหาเด็กๆก็ได้หนูน้อยนพมาศหรือผู้หญิงหรือผู้ชายที่หน้าตาสวยรูปร่างหน้าตาดีมาส่งมาเข้าประกวดนะคะเพื่อความบันเทิงแล้วก็มีการลอยโคมลอยนะคะนี่เป็นประเพณีของสุโขทัยนะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมลอยกระทงแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนตอนนี้ การรณรงค์หรือประชาสัมพันธ์ให้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรักษาประเพณีวัฒนธรรม กิจกรรมลอยกระทงก็จะมีการจัดกิจกรรมประมาณในรูปแบบ เหมือนกับ การลอยกระทงในประวัติความเป็นมาของจังหวัดสุโขทัยนะคะมีการแสดงมีการลอยกระทงมีการประกวดหนูน้อยนพมาศมีการร้องรำทำเพลงนะคะประดิษฐ์กระทงเพื่อส่งเข้าประกวดนะคะแล้วแต่สถานที่ที่จัดกิจกรรมเขาบอกว่าความเชื่อ ความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทงทำไมถึงต้องมีนอกจากมีการอนุรักษ์ อนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทยแล้วก็บอกว่าเป็นความเชื่อนะคะความเชื่อมาทางด้านพุทธศาสนาความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเขาบอกว่าถ้าใครไปร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะหรือไปลอยกระทงเนี่ยจะลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยนี่คือความเชื่อทางด้านศาสนาจะทำให้เราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขลอยความทุกข์นั้นไปกับน้ำลอยความโศกเศร้านั้นไปกับน้ำนะคะลอยเคราะห์สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆนี่คือความเชื่อทางด้านพระพุทธศาสนานะคะและก็ก็บอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการขอขมาแม่น้ำคงคานะคะที่เราใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันในใช้ดื่มใช้กินขอขมาขอโทษนะคะที่เราได้ ได้กระทำนะคะตลอดปีที่ผ่านมาอาจจะเช่นทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเทขยะเทเศษอาหารหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ทำให้แม่น้ำเนี่ย สกปรกนะคะเราก็ไปขอขมาขอโทษฉะนั้นเด็กๆก็ไม่ควรที่จะ นำสิ่งต่างๆนะคะที่เราไม่ใช้แล้วไปทิ้งในแม่น้ำเราควรที่จะ จัด ทิ้งในสถานที่ที่เขาเก็บให้แล้วก็คัดแยกขยะนะคะให้มันถูกต้องนะคะนี่คือเป็นการ เป็นเรื่องของความเป็นมาและความเชื่อในวันลอยกระทงนอกจากเป็นการขอขมาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการลอยทุกข์ลอยโศกลอยเคราะห์ต่างๆแล้วนะคะอ่า อันนี้ภาพนี้เป็นภาพกิจกรรมที่คุณครูขอฝากคุณครูผู้สอนอนุบาลหรือการศึกษาพิเศษของโรงเรียนวัดหงส์นะคะให้นักเรียนทำกิจกรรมแต่คุณครู คุณครูทุกท่านก็น่าจะส่งเป็น รูปภาพ จัดกิจกรรมบูรณาการการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในแต่ละห้องที่เหมาะสมกับวัยแล้วนะคะอันนี้เป็นภาพกิจกรรม เหมาะสำหรับน้องอนุบาลหรือการศึกษาพิเศษที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นภาพกิจกรรมระบายสีและก็รู้จักวัสดุอุปกรณ์ที่ใส่ใน ในในในการประดิษฐ์กระทงนะคะอันนี้คุณครูผู้สอนก็สามารถที่จะนำไปจัดกิจกรรมในห้องเรียนของตนเองได้นะคะ อ่าต่อไป อันนี้เป็นเกมที่คุณครูอยากจะทดสอบนักเรียนป หนึ่ง สอง สาม นะคะว่า อ่าเป็นเป็นการโยงเส้นจับคู่โยงเส้นภาพเหมือนกัน ให้นักเรียนสังเกตฝึกทักษะในการสังเกตนะคะแล้วก็รู้จักวัสดุอุปกรณ์นะคะในกิจกรรมนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เทียนที่สองก็คือธูป อันที่สามใบตองสี่สี่หยวกกล้วย ห้าดอกไม้นี่คือสิ่งที่เราใส่หรือประ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์กระทงนั่นเองนักเรียนมาสังเกตด้านขวามือมีทั้งหมดห้าช่องห้ารูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้โยงเส้นภาพที่เหมือนกันนะคะ ดูดูสังเกตจากด้านซ้ายแล้วไปโยงเส้นด้านขวาซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้เลยอ่ะนักเรียนมาดูภาพที่หนึ่งภาพที่หนึ่งเป็นภาพของ เทียนซึ่งเป็นซึ่งเราใส่ใน ในกระทงนั่นเองนะคะภาพที่หนึ่งเด็กๆคิดว่าตรงกับภาพที่เท่าไหร่คะตรงกับภาพที่หนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้าคะ ตรงกับภาพที่ห้าเห็นไหมคะ ต่อไปภาพที่สองเป็นภาพธูปภาพธูปด้านขวามือตรงกับภาพที่ สี่นั่นเองต่อไปภาพที่สามเป็นภาพใบตองตรงกับภาพไหนคะตรงกับภาพที่หนึ่งนั่นเองต่อไปภาพที่สี่ค่ะภาพที่สี่ภาพหยวกกล้วยอันนี้ก็ลักษณะของหยวกกล้วยเนาะต่อไปภาพที่ห้าภาพสุดท้ายเป็นภาพดอกไม้นักเรียนคิดว่าจะตรงกับภาพไหนดีคะภาพที่สองอ่านะคะนี่เป็นการฝึกทักษะอาจจะให้น้องๆอนุบาลการศึกษาพิเศษอ่านะคะฝึกภาพสังเกตภาพรูปร่างหน้าตานะคะของภาพที่เหมือนกันแล้วฝึกโยงเส้นนะคะหรือเป็นการทบทวนรู้จักวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาประดิษฐ์ในการ ประดิษฐ์กระทงก็ได้นะคะอ่า สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการนำเสนอกิจกรรม วันลอยกระทงเพียงแค่นี้นะคะถ้าหากนักเรียนจะไปเข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทงกับผู้ปกครอง กับสถานที่ต่างๆที่เขาจัดนะคะคุณครูขอเตือนเด็กน้องๆหนูๆว่าขอให้นักเรียนไปกับผู้ใหญ่หรือพ่อแม่นะคะเพราะว่าจะเกิดอันตรายนะคะเพราะว่าน้ำนะคะอาจจะทำให้นักเรียนตกน้ำจมน้ำลงได้ฉะนั้นเวลานักเรียนจะไปไม่ควรที่จะ ไปลอยกระทงกันเองกับหรือกับเพื่อนๆนะคะฉะนั้นเราก็ควรระมัดระวังตัวเองให้ปลอดภัยนะคะในวันลอยกระทงขอให้รักษาประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยไว้ให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปนะคะและเดี๋ยว โรงเรียนเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติคุณครูจะสอนเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีกิจกรรมต่างๆในรูปแบบที่สมบูรณ์ให้กับนักเรียนนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะในห้องเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ